อันนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อ นี่ผมก็ไม่ได้ซื้อ
อือฮึ
อันนี้ซื้อ
อือฮึ
ถามว่ามันไม่ซื้อ ก็ผมใช้ช่องที่ช่อง300,000
อืม
เพื่อนๆสามารถทำคลิปอ่ะ หรือสร้างตัวตน จริงแล้วไม่ค่อยอยากจะพูดคำว่าสร้างตัวตนนะเพราะว่าไม่เห็นด้วย
อืมอืมอืม
คือเรามีตัวตนอยู่แล้ว
ใช่
เพียงแต่แค่เอาตัวตนของเราอ่ะมาเป็นลงคลิปหรือทำวิดีโอซะแล้วก็ลงออนไลน์ มันก็จะมี
ใช่
อะไรผู้ติดตาม
คือเอาตอนเนี้ยทุกคนอยู่ออฟไลน์ใช่ไหมครับ
อืม
เหมือนที่เจนบอกอะเราต้องออนไลน์ให้ได้ใช่ปะและนี่แหละ
ใช่
คือการออนไลน์
อืม
เพื่อให้สู่รายได้ครับคือตัวนี้เลย
ใช่ เพราะนั้น ผมก็ มียอด Follow ติดตามสูง จึงทำให้ร้านค้า สามารถไม่รู้แหละ มันจะมีดัชนีชี้วัดยังไงไม่รู้แหละ มันสามารถขอตัวสินค้าตัวอย่างได้ และสินค้าตัวอย่างนี้ก็อยู่กับเราเลย โดยไม่ต้องส่งคืน และเราก็อีตัวนี้แหละครับ ไม่ใช่รีวิวครั้งเดียวนะ รีวิวไปเรื่อยๆ คุณมีเวลาแค่ไหนคุณก็ทำไป แต่ที่สำคัญคุณอย่าลืมใช้จริง ซึ่งตัวนี้ที่ผมใช้จริง หรือว่าผมดูใน ไมค์ wireless เนี่ยครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะใช้ก็คือปัญหาของคุณง่ายๆเลยครับ คุณพูดห่างไมโครโฟน หรือพูดห่างไมค์กล้องไม่ได้ คุณต้องพูดหน้ากล้อง ข้อที่2ครับ เวลาคุณอยากจะพูดสัก2คน คุณสามารถใช้ไมค์1ไมค์2แล้วก็เครื่องรับอีก1ตัว เครื่องส่ง2ตัว ไอ้กล่องเนี้ยฮะ มันมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ในตัว เนี่ย แสดงว่าอะไรครับ เราไม่ต้องพกที่ชาร์จ เหมือนเวลาไปพักจุดอะ จุด A จุด B เหมือนเราไปเที่ยว เราก็สามารถชาร์จระหว่างการเดินทางได้ โดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องพักจุดชาร์จ คุณเข้าใจไหม ข้อที่2ก็คือที่ผมชอบที่สุดเลยนะเว้ยมันจุดเด่นชิบหายไปป่วงเลย คือนี่ครับ มันสามารถ หนีบปกเสื้อได้ และเป็นแม่เหล็กได้ไอ้ตัวนี้นี่ที่ผมใช้อยู่นี่มันไม่เป็นแม่เหล็กเห็นไหมฮะ ตัวนี้ไม่เป็นแม่เหล็กเนาะหนีบปกเสื้ออย่างเดียว แล้วคุณดูเดี๋ยวว่ามันแทงคอ มันไม่เปิดมันประเจิดประเจ้อแล้วมันไม่กลมกลืนกับเสื้อผ้า แต่ตัวนี้ ผมว่ามันลงตัว มันอยู่กับเสื้อผ้าเราได้ เนี่ยครับ นี่ มันดูเหมือนเป็นความเนียนของมัน อันนี้แทงคอเห็นไหมดูแล้วมันเวลาถ่ายมันจะเหมือนกับมีอะไร มาปิงดูดเลือดที่คอนึกออกไหมครับ และลีทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยแล้วกันโอเคไหมแต่ว่าถ้าเป็นผมคำนึงถึงการใช้งานมากกว่าความสวยงามนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น นี่ยังไม่จบ สิ่งที่มันทำได้ และตัวอื่น ไม่ได้ทำไม่ใช่ทำไม่ได้นะ ตัวอื่นไม่ได้ทำไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้น คืออะไรรู้ไหมฮะ ผมจะไม่ลองเสียง คุณไปหาฟังตัวเอง
อืม
คือ มันรับเสียง ambient ได้สูงมาก ถ้าคุณต้องการไปเข้าธรรมชาติเสียงป่าเสียงนกเสียงกา มันจะดูดมาบุบบับบุบบับเลย
อืม
แต่ถ้าคุณอยู่ในเมือง มันจะตัด ambient atmosphere คือเสียงรอบข้าง อันที่สองครับ มันทำเสียงคาราโอเกะได้ และเสียงคาราโอเกะตัด ambient ได้อีก ใครที่ชอบร้องคาราโอเกะคุณใช้ไมค์ตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ข้อที่สาม มันมีฟังก์ชันเนี่ยผมจำไม่ได้ล่ะ คุณอยากรู้คุณก็ไปหาเจ้าอื่นฟังแล้วก็มาซื้อกับผมนี่แหละ โอเคไหมครับ ถ้าสนใจตัวนี้ก็ ที่ตะกร้าส้ม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะทำ Affiliate ก็เอาตัวตนของตัวเองอะมาทำคลิปซะ แล้วคุณก็จะได้รับสินค้าฟรีโดยที่คุณไม่ต้องซื้อหา แล้วคุณก็มีสินค้ารีวิวไปตลอดเวลา ข้อที่ 2 พอคุณรีวิวสินค้า แล้วคุณก็จะมีรายได้เหมือนกับที่เจียนก็กำลังทำรายได้เหมือนกันนี่ครับ ไปตะกร้าส้มครับ